วิปปิ้งครีมกับวิปครีมต่างกันที่ตอนยังไม่ได้ตีให้ขึ้นฟูทรงตัวเรียกว่าวิปปิ้งครีมค่ะแต่พอตีแล้วเป็นวิปครีมเพราะฉะนั้นวิปปิ้งครีมก็คือยังเป็นน้ำๆแบบนี้ค่ะถ้ายิ่งเขาภาชนะเย็นเท่าไหร่เนี่ยเขาจะยิ่งขึ้นฟูแต่ของจักวันนี้จักง่ายๆคือจักเอาตัววิปปิ้งครีมจักนะคะไปใส่อ่างสแตนเลสแล้วก็แช่ตู้เย็นเลยค่ะเพื่อให้ภาชนะเย็นนะคะเราจะเริ่มจากความเร็วปานกลางก่อนนะคะเพื่อค่อยๆอัดอากาศเข้าไปเพื่อให้เขาขึ้นฟูหมุนวนรอบๆนะคะสังเกตว่าตัวตะกร้อเขาก็จะเริ่มอัดอากาศให้มีฟองแล้ว ตอนนี้นะคะอากาศถูกค่อยๆอัดเข้าไปในตัวครีมแล้วตักจะเร่งเป็น speed แรงสุดนะคะถามว่าทำไมเราไม่ใช้ speed แรงสุดแต่แรกตอนแรกเนี่ยวิปปิ้งครีมเป็นของเหลวมันจะกระเด็นเลยค่ะแล้วก็มันจะทำให้เนื้อวิปครีมมันแน่นเกินไปค่ะอันนี้มันจะค่อยๆไล่ระดับละมุนกว่าค่ะวิธีการเช็คนะคะก็คือเราปิดก่อนนะคะแล้วเราก็เอาตะกร้อนี้นะคะจากนี้แล้วเราอึ๊บอันนี้ยังไม่ตั้งยอดต้องทำต่อนะคะ อ่านี่คือการตั้งยอดอ่อนมีจะงอยลงมาแบบนี้ใช่ไหมมุกยัง โอเคเอาใหม่ตอนนี้เราคิดว่าเขาได้แล้วนะคะเพราะว่าเวลาเราตีไปแล้วเรารู้สึกว่าเขาแบบหนืดได้ดีนะดูตั้งยอด เอามุก อ่ะตั้งยอดอ่อนถามว่าดูไงว่าอ่อนก็คือเคาะๆแล้วมันก็ นี่ค่ะตั้งยอดแบบที่เราต้องการนะคะจะสังเกตว่าเขาไม่ได้แบบอยู่ตัวแข็งจัดนะเขาจะมีความแบบโค้งลงมานิดหน่อยก็คือเขาทรงตัวได้แล้วนะคะแบบนี้ตอนแรกที่มันโค้งงอมากๆค่ะคือเวลาเขายังเซ็ตตัวไม่ดีเวลาเราไปแต่งอ่ะมันจะทำให้เขาเหลวเขากั้นไม่อยู่แล้วก็เขาละลายง่ายอันนี้ต้องให้เขาทรงตัวแบบนี้ค่ะกว่าจะได้